นี่โอ๊ตก็เอาอะ ไม่ยอมไม่ยอม
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A
เฮ้ยอย่าแมนเว้ย
is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops
มาเว้ยมาเว้ย
demon.
โอ้แล้วตีเข้าใจเลยแมน
แมนก็โดนเว้ย
Bitterness in my face. Work a job every day,
โอ้ย
dreams fade away. Like a card, never
ของใหญ่
I need a break.
ใจเย็นใจเย็นเย็น
Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep
อ่ะเปิดหน้าหน่อยดิเปิดหน้าหน่อยเฮ้ยน่ารัก
พอยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้น้องโอ๊ตล่ามาตกหมึกครับสายยุทธเหมือนเดิมเนี่ยสายยุทธนะครับนี่ก็มีน้องโบ๊ะสุดสวยของเรา อันนี้ก็มีห้อง PK Fishing ครับ
สวัสดีครับผม PK Fishing ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
วันนี้เอาเล่นอะไรดี
เมื่อกี้นะโอ๊ตเป็นคนชวนเอง
หน้าดำใคร
แพ้หน้าด
หมึกน้อยหน้าดำนะ
ใช่หมึกน้อยหน้าดำ
เอาไอ้โบ๊ะเล่นนะ
โอเคจัด
หน้าดำนะให้น้อยหมึกน้อยเล่นนะเองพี่กุ้งก็มาหน้าดำนะ
จัดไป
จัดไป เรียบ
คนเดียวพอนะคนเดียวพอหน้าดำคนเดียวพอ
หน้าดำคนเดียวนะครับใครแพ้ก็หน้าดำ
พี่โอ๊ตอ่ะพี่โอ๊ตแหละ
ไม่มีหรอกฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายมันก็ใหญ่ไปเลยด้วย
มันต้องผูกเหมือนแบบช็อตนี้เลย
ใช่ เฮียกูต้องไปทางนู้นเนี่ย
เรือมันยังไงวะเนี่ย
หันอะไรของมันวะ
ทางยังไม่ถูก
ยาวเลยว่ะพี่โอ๊ต กำลังดี
โดนนะพี่
น่าจะโดนนะ นี่ไง
โดนแล้วเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เงียบเลย
โดนแล้วตัวแรกคลิปรันครับ
อะไรวะไม่รอหนูเลย
ต่อทำไมอ่ะ
หนูยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยโบ๊ทรอเพื่ออะไรอ่ะหมึกมาแล้วอ่ะ
ไม่รอบ่ายอ่ะ
ลุกดิโบ๊ท
โทษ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 
ถ้าบอกแล้วโดนแล้วเนี่ยมีคนโดนแล้วเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคุณใช่ไหม ถูกอันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยหลุดแล้วไต่ ปล่อยเลยนะ
ใช้ตะกั่วอยู่เลยนะ อ่ะใส่ตะกั่ว
มีเปล่า
พี่มันต้องผูก drop shot
ก็ช็อต ทำไม่เป็นอีกโอ้ มึงมาโบะ
ดูด้วยใคร
เฮ้ปะดีเงี้ย
ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ ดูไซส์
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ยโอ้โห
มันกอดมันกอดมันกอด
อุ้ยใหญ่เลย
ใจใหญ่เว้ยใจใหญ่เว้ย
ไม่โดนชบาเลยดูดิ
จับเต็มเลย
มันเกาะชบาเลย
เต็มมาหมดเลยเว้ย
เฮ้ยใหญ่เลย
โอ้ยมาเป็นคู่เลยหายไปเลยเว้ย
นึกว่าไม่ใช่หมึกมันไม่สู้อ่ะ
ไซส์สวยเลย
อ่ะเดี๋ยวนี้เหลือแม่คนเดียวเลยป้า
พี่อย่าเอาไปถอยไปล้างหน้าอย่าเดี๋ยวนั้น นั่นไง พยายามจะถอยคันครับพี่จะเอาคันแล้วก็ปัดไปเลย อย่าถอยคันไปข้างหลัง
ดูข้างหน้า
ถอยคันไปสักคันมันสั้นแล้วมันจะพ่นเลยเรา
นี่แมน
ใช่เหรออันนี้หนูให้ไปเหรอ
เนี่ยตัวที่ให้มาเมื่อเช้านี่เลยเนี่ย
มาว่ะ
ตัวให้มาก็ใช้เลยเนี่ย นี่โอ๊ตก็เอาอะ ไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ย
โดนมั่งเถอะ
เอาเยอะนี่มีตัวมีตัวมีตัว จับเยอะจับเยอะ
โถใช้ดีเว้ย
มีหมึกยิงนะ
ไถ หนวดเดียวด้วย
จับเต็มไหม
ไม่เต็มไม่เต็ม
จับเต็มยกลอยได้พี่จับเต็มยกลอย
ปล่อยปล่อยไป มาแล้วมาแล้ว
กี่ตัวแล้วสิทธิเดช
สองเอง
โฟหรืออะไรแต่ว่ามันราคามันก็เบาอ่ะ2,700แต่ว่าถ้าเป็นของ AirPods มันจะ4,000กว่า
นะออกมาทางนู้นเนี่ย
มันแพงเกิน
ออกข้างนอก
อะไรขนาดนั้น
ตั้งแต่ใช้หูฟังมามีของ vivo แม่งเปิดมากเลย
แล้วหนูไม่เคยใช้ไง
vivo อยู่ได้8 ชั่วโมง
หูฟังนี่นะ
หูฟังบลูทูธ
เนี่ยไอตัวเนี้ย
8 ชั่วโมง
แปด ใช่ราคาก็สูงอยู่นะแต่ว่า
ของแท้เหรอ
ไอสตู
แต่ว่าของไอโฟนไม่ขายอะไรไม่ขายทุกอย่าง แพงทุกอย่างเลยเอาโดนแล้ว
เฮ้ย อะไรอยู่ข้างกันแท้
ตามดิตามดิ
เดี๋ยวรอครบ
แมน
โอเค
นี่
รู้เรื่อง
รู้เรื่องนะ
โอ้ยมังกรว่ะเฮ้ย
กอด
ตัวที่สาม
กัดดราก้อนว่ะ
สามสาม
กัดมังกรอ่ะ
มันกอดมันกอด เอาโดนแล้วเนี่ย เอา
อ้าวอ้าวอ้าวไต่ก็โดน
สายตีทิ้งไว้มั้งเนี่ยมันกัดเลย
อยู่ลึกมันอยู่ลึกอยู่ลึกแมน ขอทิ้งหน่อย
มันต้องมีฝูงนะถ้าว่าอย่างนี้
มี
เดี๋ยวคอยดูไม้นี้แหละ
พี่โอ๊ตตีไงโดนไงหย่อนตามแม่งเลย
เดี๋ยวคอยดู
เออเอาเลยเว้ย แมน
นี่ตัว
โดนยังไง
มันอยู่ใต้เรือหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
รอไปบ่ายก่อนตอนนี้แมนยังอ่อนให้อ่อนนะ
รอ เอาให้อยู่ไหมอ่อยให้อยู่เหรอ แบบพิงอ่ะนี่ไม่ใส่ตะกั่วเลยเนี่ย
ใส่อย่างนี้
ไม่ได้ใส่
อุ้ยมาว่ะ
มาเว้ยมาเว้ยแมนมาแล้วเว้ยกินแต่แล้วเว้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวแรกเว้ย
ไม่ใช่มันเหมือนอยู่แค่ตรงเนี้ย
ถ้าใช่บอกแล้วโอ้โหแมนโหดร้ายว่ะ แมนโหดร้ายว่ะแมนมาแล้วนะ
มาว่ะ
มาแล้วนะแมน
มาแล้วมาแล้ว
ผมอยู่แถวนี้แหละหมึกไทยเนี้ยมันอยู่แถวนี้แหละไม่รู้เลย นี่โดนนะ ใช้ดีด้วย
ถูกไหมเนี่ย
ใช้ดีอ่ะ
ต้องใช้สวิงเลยหลักอย่างเดียว
ระแวงระแวงไง
จับเบอร์สี่อ่ะ
โอ้โห
เจอเบอร์สี่แก
ตัวใหญ่อ่ะ
เจอเบอร์สี่เลยนะเนี่ย
หลุดกองแล้ว
จับตัวไหนไม่รู้เลยปลดสายหย่อนๆอยู่
มึงมาจับเลยอ่ะ
จับเลย
แมนหัว
ไม่กระชากไม่อะไรเลยไม่กอดเลย
ล่อ ห้าวด้วย คอมไต่ไว้แน่ๆเลย เนี่ย
นี่ไงโดนแล้วเนี่ย
นี่ไง
โดนแล้ว
โบะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
นี่ข้างหลังเลย
โอ้โห
อยู่แนวนู้นเลย ลากครับลากมาลากมา
แม่
ไม่ยอมไม่โบ๊ะไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมค่ะ
อย่างนี้ขึ้น
สายตายแล้วมั้งไง
ตั้งแขนนะ
เฮ้ย
เอ้เอาเว้ยเอาเว้ย
อยู่ใต้เรือ
อยู่ใกล้เรือใกล้ๆนี่
สายตึงว่ะ
ออกไปเฉียงซ้ายหรือขวาอะไรพี่โอ๊ต อุ้ยก่อนอ่ะจะยกครับยกเลย
ไอ้โห
เฉียงแล้วก็ยกเลย จับ
นี่หมึก
อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
ผมอยู่ฝั่งนี้ก็กดไม่ได้
นี่หมึกเนี้ยแมนนี่
โอ้ย
แล้วเดี๋ยว
เอามาถึงอีกแล้ว ไซส์ยังใหญ่เลย
ลึกลึก
โอ้
มาเว้ย
แม่ก็เอาเหมือนกันอุ้ยตัวแมนใส่เจ๋วเลย
บานหน่อยเพื่อน
ไปเลย ว้าวติดแป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาเว้ยแมนมาเว้ยตัวที่สองใช่ไหม
ตัวที่สอง จากตรงนี้เหรอพี่โอ๊ต
เออ
น้ำเหรอ
ฮะ
น้ำเหรอ
ไม่เล่นนานจังอ่ะ
ใจดีเว้ย
เดี๋ยว
ไม่เล่นนานจังอ่ะ
เดี๋ยวสวิงเดี๋ยววะ
พอแล้ววันนี้คลิปแมนมีแต่คนอื่นเต็มหมด
ห้าตัวแล้วแมนนะ
โอ้โห
แมนห้าแล้วนะแมน
ครับผม
แมนกี่ตัวแล้วแมน สองสาม
แมนสามตัว
ห้าแล้วนะตัวที่ห้านะนี่ตัวที่ห้า เล็กๆไม่อยากตกหรอกจริงๆอ่ะเข้าใจแมนนะ
ครับผม
อุ้ย
ฮะฮะฮะ
ลากไปเลย
เจอหลุมแล้ว
เดี๋ยวเขาตีลากตีลากเลยวะ
ปล่อยลึกๆนะแมนลึก
อย่าตกใจ
ๆเนี่ยคู่มันแน่เลย
ฝูงมาเลยเด็ก
ฝูงมันนั่นแหละเกี้ยผมมันดึงหลายรอบอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
พี่เขาโดนเลยไอ้รอยแรกอะรอยที่เมื่อกี้
อ่า
พี่เขาโดนแต่ไม่อยู่ ว่า
สามคัน
เฮ้ยมันไม่น่าจะหลุดนะ นี่อ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเว้ยสี่แล้วเว้ย
ได้
โอ้โห เจ๊แค่
อะไรวะเนี่ย
สี่แล้วของแมนสี่แล้วนะ
ตีแล้ว ว่ะ เอาพันก็
มาแล้วนะ
มาเว้ยมาเว้ยโอ๊ตตีตื้นเว้ย
เว้ย อย่านะ
ใต้เรือเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าแมนเว้ย ฮะหกแล้ว แมนมาเล่มนี้ก็เล่ม
โดนแล้วเว้ยอุ้ยไซส์ดีว่ะ
อะไรวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไซส์ดีว่ะอุ้ยโดนคู่เลยว่ะ
เฮ้ยมาคู่เลยมาคู่เลย
โอ้ยมาคู่เว้ย
ไม่ตีเลย
มาคู่แล้ว
55อยู่ หลัง55ประหยัดนะประหยัดไฟ
<laughs> แมวแล้วแม่มันมาบ่ายเว้ย โบ๊ะไม่เอาอะไรถ่วงหน่อยโบ๊ะ ไม่เอาถ่วงหน่อยมันน้ำแรงอยู่
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
อุ้ย โอ้โหแล้วตีตะไกลเลยแมน อุ้ยตัวใหญ่เหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เออ
มีไซส์เหรอ
มีไซส์ดิ นี่ไงไซส์ใหญ่เว้ย
อุ้ย มาเว้ย
ใช้ได้ไหมอุ้ย ใช้สวยนะสวิง
ไซส์ใหญ่เว้ย
สวิงนะครับ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สวิงข้างหลังพี่โบ อ๋อน้อง
ไซส์ดีอ่ะ
ได้ไหม ถึงป่ะโอเคครับเดี๋ยว โอ้ยไม่เข้าสวิง โอ้ย
โอ้ย
พี่ว่าเป็นด้านหน้าไป เต็มเลย โอ้ย
โอ
โอ้ยแค่นี้วะ
้ อะไร10แล้วเว้ย อะไรแมน
เต็มเลยดอก
10 เท่า
10เท่าแล้วอ่ะโบ๊ะ โบ๊ะ
เรียกทำไม
ตีทางขวาออกทางขวาหน่อยมันจะไหลมาพอดีเป๊ะ
ต้องใส่ตะกัวหน่อย
ไม่ได้ตังตังตัง
โอ้ย
นี่ไง
โดนเยอะอะ
นี่ไงแมนโดนอีกแล้วแมนโดนอีกแล้วแมน
สวย
โอ้ใหญ่ไหมตัวนี้
ผมเข้าแล้วเนี่ยผมเข้ารีบโกยรีบโกย
ไปดีอ่ะ
โอ้ยได้แล้วเว้ย
แมนเท่าไหร่ละ
11ครับ
11แล้วเว้ย มีคนใกล้หน้าดำแล้วเว้ย
ตั้งแต่เปลี่ยน
อุ้ย กินน้ำเหรอ
เกือบกล้องอีก
ได้ดีเว้ย
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่แมน
10
เอ็ดดิ
เออ11ใช่พี่แมนตามอยู่แต้มนึง
เฮ้ยเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้ว11แล้ว11แล้ว
ซ้ำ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 เร็วซ้ำเร็วซ้ำเร็ว
ไหนแมนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวจะช้าอุ้ยโดนโดนนี่ฝั่งนี้ก็โดน
ใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยแมนก็โดนเว้ย
อุ้ยใหญ่ว่ะใหญ่มาก
อยู่ไหม
โอ้
โอ้ย
ไหนวะ
อุ้ยกระดองเว้ยไม่ใช่
บอกหอมใหญ่หอมใหญ่หอมใหญ่
หอมใหญ่
โอ้
นี่บอกแล้วมันต้องเจอไส้นี้
ผมใหญ่ว่ะพี่ ขอสวิงหน่อยครับหลุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
เบรกพี่อาจจะพี่เลาะช้าไปหน่อย
ย
ไต่ซ้อน
ลากไปกลับไปครับ ลากไปกลับลากไปกลับ
เออ
โอ้ตายผมขอรูปตายผมขอรูป
เนี่ยรับหนึ่ง อันนี้รับหนึ่งแล้วแมน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ผมจะติดหินแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้เนี่ย
นี่
รับหนึ่งนะ เท่าไหร่ละ
ตัวที่14ครับ
อ้าว
ตัวนี้ตัวดิดูตัวดิ
หลุด
เห็นมือแมนไหม
ใช้ดันโล
โอ้ยทุกคนดู
ดันโลดันโล
ไม่มันแค่มันหวาน
สุดยอด
มันหวานไป
ดันโลดันโล
เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อย อ้าว
ติดหินแล้วดิ ไม่ได้ดูให้ โอ้โหโคตรจังไรเลย
เหยียบไปด้วยเลย
มันไปนี่มันกัดสาย
มันไม่กัด ไม่ได้ช็อกลีดด้วยไหม
โอ้โห แม่งเล็งสายหน้าเลยนะ
ไอ้หาย
เดี๋ยวล็อกให้กูหน่อยก็ไม่ได้
เออให้ต่อง่ายๆหน่อย
แม่งล้วนเลย
โอ้โหไอ้หาม
นี่เหยื่อเยอะจัง
โอ้โหนั่นน่ะตั้งคันหน่อยตั้งคันหน่อยมึกอันนี้มึกอันนี้มึกกินน้ำพวกกินน้ำ
รถติดตาม
เก็บตีตามเลยเก็บตีตามเลย
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
คนละทาง
โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่
พี่คู่พี่คู่เร็วเร็วกัดกัดกัดโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตีไปต้องหมึกเลยตีไปต้องหมึกเลย ตีไปต้องหมึกเลยกูเลิกเลยตามนู่น
ไหน แมนเอาละคันเราหน่อยแมนแมนเอาคันเราหน่อย
ขี้หมึกก็กลับมาก็กลับมาตัวเบลอเลยเนี่ย พี่บอสตี พี่บอสตีไม่โดนอ่ะตีไม่ตรงอ่ะดูนี่นี่ข้างล่างอ่ะเห็นไหมตัวเบลอเนี่ย ข้างล่างอยู่ข้างล่างหมึกเลยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วตามมาอยู่
แค่ไว้เปล่า
ลากมาแล้วแช่ไว้อะ
พี่บอสอยู่ไหนสาย
อยู่ข้างๆ
ไม่นี่มันอยู่ที่หมึกอ่ะ
ยกกันจ้าละวันเลย
เสียดาย พี่บอสตีไม่ตรงไม่โดนไม่ตรงนะเนี่ย
ลงมันลงไปแล้วดิ
เอาละเอาละพี่โบ๊ทต้องตีตกตรงที่มันขึ้นเลยตรงที่หมึกอะถ้าตีเลยไปมันจะไม่จับตีตกตรงที่มันนี่เลย เสียดายไม่ตรง ลากไปมาลากไปมาลากไปมา
หมึกชายเกาะ
ตัวที่8แมน
อุ้ย
คนใหญ่เลย
แมนขอรูปหน่อยแมน
โอ้โหใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่นั่นเลยเว้ย โอ้โหเฮีย12หันไป3แต้มแล้วแมนนะ
ตีไปไหนมากนะ ข้างในมันจะเป็นแนวหิน
ไอสัตว์ดึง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 
โอ้โห
ไม่อยู่
ใหญ่กว่าด้วย โอ้โหดูเลย
ไปยกลอยพี่โอ้ ยกลอยยกลอยยกลอย
เต็มตัวเลย
แช่เรียบร้อยเลย ล้างให้ไวเลย
เอากระบอกมา
ไหนไต่
เดียวพี่รถแมนตีไปท้ายเลย
แบบตีมั้งดิ ตรงเป๊ะเลยว่ะ
ท้ายเรือ
นี่ไง
มาว่ะมาว่ะ
ใหญ่เว้ย
เฮ้ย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 
แมนโดนเว้ย
เลยนะมึง
โอ้ยแมน
ต้องปั่นเลยปั่นช้าๆปั่นช้า
ช้าๆ หลุดเว้ย
โอ้ยพี่โอ๊ตตักหน่อย
หินว่ะ
หมึกนี่แหละพี่
มึก
มาเว้ยแมนมาอีกแล้วอ่ะ
8ครับผม
ฮะ
18
โอ้ยแค่
ลอยพี่ยกลอยเลย
มันกอดแมน
โอ้โหยกไม่ขึ้น
พี่ มาดิมาไปมาดิมาไปเข้ามา
เฮ้ยแมนมันจะปล่อยขึ้นไปดิ
โอ้เดี๋ยว
ตาย
ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมึงยิ่งหมึกเยอะนะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ให้เรื่อยแล้วนะ
เอาตัวเล็ก
อ่ะไม่ได้ดิ
นี่ไงตัวเล็ก เนี่ย
บอกแล้วตัวไหน
นั่นแหละ
แกงผู้หญิงกูชอบ ไม่ตาผมมาดูนี่ย้อนแสง
เย็น
ไม่ตามาทางนี้มาทางนี้มาใกล้ๆฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ มือไม่ตา
ใครจะทา
ให้เขาทาเองหมูไม่เอามือเลอะ นี่ผู้แพ้หมึกได้หมึกน้อยสุด
จับตูด
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็เอาคว่ำลง
เนี่ยเหรอ
คว่ำแล้วก็แล้วก็บีบ
นั่นแหละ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 
พอแค่นี้พอ
เต็มกราฟเลยวะเนี่ย
อ่ะเปิดหน้าหน่อยดิเปิดหน้าหน่อย เฮ้ยน่ารัก
พอยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดูภาพในหัวคิดไว้กับตอนทาจริงคนละเรื่องเลย <laughs> อยากรู้จริงๆว่าถ้าแมนโดนเองจะเป็นยังไง
เละอ่ะ เต็มกราฟ
มันจะเสือปะพอแล้วอุ้ยมันจะออกปะเนี่ย
ไม่ออก
เอาละ
ผลงานวันนี้ครับ นี่ไซส์ตึงๆนะ2ถาดพอประมาณ10 โล ก็วันนี้พาน้าแม่มาครับครั้งสองนะ นี่ วันนี้พามาครั้งสองนี่ก็วันนี้ไม่นอนไม่นอนก่อนนะครับคนนี้ไม่นอนก่อน
เต็มในห้อง
ห้องวันนี้ห้องเต็ม
ทริปที่แล้วเป็นไงครับทริปที่แล้ว
เป็นไง
ห้องว่างเยอะใช่ไหม
ห้องว่างมันเยอะ
ห้องว่างเยอะอาทิตย์เนี้ยห้องว่างเต็ม
ห้องเต็ม
วันนี้น้องโบ๊ทหน้าด
คนแพ้จะแพ้แต่
แพ้
ได้ไซส์สวย
นี
นี่คนนี้ครับเช้ายังก็เขาบอกยังก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
่ หานั่งเงียบกริบ
เช้าเช้าเหงาอ่ะนั่งซึมอยู่อ่ะ
นั่งซื้อ
ดีมาได้น้ำบ่าย
บ่ายเป็นไง น้ำบ่ายกี่ตัวน้ำแมน
รวยโอ้โหได้แมนได้เท่าไหร่18ตัวหรือ 17
แปด
นี่ 14 13
ตัว
นี่ครับดูหมึกไซส์ใหญ่ครับไซส์
พี่กุ้งอ่ะ
สองครับ
ใหญ่ๆเลย
โอ้ มาตีตื้นเว้ยไอ้ใหญ่ๆนะครับ บาร์ด้วยครับ โอ๊ตนักล่าห้อง BK Fishing
PK ครับ PK Fishing
PK บาร์ด้วยครับ
Call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be